ญาณิทภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตริเคสัพเพวะภูตาสุมนาภวันตุอโทปิสากาจสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมทัสสะเพเมตังกโรธมานุสยาปชายติวาจรัตโตจะหรันติเยภริตาสมาหิเนราคตาอัปปมาตายังเกณจิเวตาอิทวาหุรังวาสาเคสุวายะรัตนังปณิตังนะโนสมะอาติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคะอมตังปณิตังยถาชคาสักยมุนีสมา
หิโตนะเต
นะธัมเมนะสมาธิเกณจิอิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยามพุนทเสโทปริวันนเยสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสมนเวสติอิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุครา
อาทัสตัง
ปัสสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขินายาสุขตาสสาวกาเอเตสุทินนานิมหาภรานิอิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยโสปโยตมนัสสาทานเนนะเนกามิโนโคตมสาสนะหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหรัตถามุทาเนพุเตงปุญชมานังอิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยทินทคีโรปทวิงสิโต
สิยา
จตุปิวาเต ปิอสัมปกัมปิโยตถุปมังสัพปุริสวัฏามิโยอริยสัจจานิอเวจปัสสติอิธัมปิสังเค
รัตนังปณิตังเอ
เตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหนติภูสัพปมาตานะเตภวังอาตมมาติยันติอิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุสหาวาสทาสนสัมปทายตยาสุธรรมาชหิตังภวันติสักกายติทิวิจิกิชิตันจะสีราพตังวาปิยทาติกิมจิจตุหปาเยหิจวิปโมโตชะจาปิธานานิอภาโภกาโตอิธัมปิสังเค
รัตนังปณิ
ตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกินจาปิโสกัมมังกโรติปาปะกังกายเยนะวาจายุทธเจตสาวะอภาโพโสตาสปเตชะทายะอภาพตาเตทปทาสวุตตาอิธัมปิสังเครัตนังปณิตาเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวนาปะกุมเพยถาภูสิตาเคคิมหานามาเสปฐมาสเมงคิมเหตตุปมะธรรมวรังอเทสยิเนพานาคามิปรมังหิตายะอิธัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสะเจนะสุวัติโหตุวโรวรัญโย วราหโรอนุตตโรธรรมวรังอเทสยิธัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุราณนวังนาทิสัมภวังเวรัตเจตายติเกภวัสมิงเตขีนพีชาอวิรุณนิชันทานิพันติทีรายทายัมปฏิ
โพ
อิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยานิทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสสปุชิตังพุทธังนามัสสามสุวัติโหตุยานิทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสสปุชิตังธัมมังนามัสสามสุวัติโหตุยานิทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสสปุชิตังสังฆังนามัสสามสุวันติโหตุ